สวัสดีค่ะ Supanaree สตอรี่นะคะวันวันเบื่อมาก ไม่มีอะไรจะทำเลยเชื่อปะ
ดูนี่ดิเพื่อนแม่ปลูกผักออร์แกนิกกันเยอะเลย ไปปลูกผักกับแม่ดิ
ที่ไหน
หน้าบ้านเรา
บ้านเรามีที่ปลูกผักที่ไหนแม่
โอ้ใช่
นี่เลยนี่วันนั้นไปดูซีรีส์มา นี่เขาเลี้ยงปลาคาร์ฟแบบบ่อใหญ่มากสวยมากอะ
แล้ว
ก็อยากเลี้ยงไงหน้าบ้านที่สวยๆไง
มีที่ขุดบ่อเหรอ นั่นดิ จะเอาปลูกผักจะเอาอะไรมันไม่มีที่บ้านเรามันเล็กจะตาย
อยากได้บ้านใหญ่ๆเนาะอยากได้บ้านหลังใหม่อ่ะ
เฮ้ยเรื่องอยู่ไหนเนี่ย บ้านหลังใหญ่มาก ตกแต่งสวยด้วยอ่ะ
นี่คือบ้านใหม่ของเราลูก
เฮ้ยฝันไปปะเนี่ยฝันไปปะเนี่ย
เฮ้ยอย่าบอกนะคนดูเขารู้
นี่มันโครงการบ้านของแสนสิรินี่
อยากแบบนั่งดูซีรีส์แบบตรงเนี้ยตลอดไป
นี่
สวยมาก
แม่ดูห้องครัวดิห้องครัว
ไหนไหนไหนไป
โอ้ โต๊ะกินข้าวใหญ่มากอะ
โซนห้องครัวพร้อมขนาดนี้ เฮ้ย เรียกเพื่อนๆมาปาร์ตี้สัก10 คนดีกว่า
ขอเป็นแม่ครัวให้แล้วกัน
ไปค่ะปาร์ตี้อุ้ยห้องนู้นห้องนู้นห้องนู้นห้องนี้ดูสิแม่แล้วห้องนอนเนี่ยเหมาะสำหรับคุณแม่มากๆแล้วที่บอกว่าเหมาะกับแม่เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขามีห้องน้ำในตัว ไม่ต้องเดินขึ้นชั้นสองให้ปวดเข่าปวดขา แล้วที่สำคัญเนี่ยพื้น อันนี้พื้นทางเราทำเป็นพิเศษนะคะกระแทกก็ไม่เจ็บ ผู้ใหญ่แบบว่าล้มล้มไปมันก็ไม่เจ็บเพราะพื้นเนี่ยเหมาะกับการรับแรงกระแทกได้ค่ะ
แม่ชอบมากเลยห้องนี้สำหรับคนที่มีอายุโดยตรงเลย
สำหรับแม่นะคะ
ดีมาก
เชิญค่ะ
เชิญค่ะ
เชิญเลยค่ะ
โอ้ยเพลินดีอะตื่นขึ้นมาเห็นวิวสวน แล้วก็สวยธรรมชาติมากเลย
แน่นอนตื่นมาก็สบายตาเลยค่ะ
เฮ้ย เราไปดูชั้นสองกันดีกว่า
ไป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 
เฮ้ย ตรงนี้กว้างมากเลยอ่ะ โห ดูทีวีเพลิน ดูนี่ วิวสวยมาก
เฮ้ยแต่จริงๆจะปรับตรงนี้เป็นแบบโซนทำงานหรือว่ามุมอ่านหนังสือแล้วก็แบบว่าชิลไปด้วยแล้วก็ดูวิวไปด้วยดีไหม
โอ้ยห้องนี้หวานมาก
เฮ้ยหวานจริง
ชอบอ่ะ ขอจองเลย
หวานจริงอร่อยจริง แล้วก็แบบกว้างมากเหมาะสำหรับสาวแบบแบลอย่างเธอเฮ้ยมีที่เล่นโยคะด้วย แล้วที่นี่ทุกห้องนะคะ มีห้องน้ำในตัว ก็คือไม่ต้องแย่งกัน
ห้องนี้ใหญ่สุด ยกให้เฟิร์นเลย
เย้
ผ่อนให้แม่ด้วย
นี่แต่พูดถึงอะห้องเนี้ย เรานอนกันได้ 3 คนเลยนะพาเพื่อนมาก็เพื่อนก็นอนตรงนี้ได้
ใช่ห้องใหญ่
ใหญ่โตมากที่ดูห้องนี้ดูห้องนี้ ห้องแต่งตัวของฉัน คือถ่าย vlog ได้เลยนะห้องเนี้ยในตู้เสื้อผ้ามีครบแล้วนี่ห้องน้ำส่วนตัวของฉันนะคะ มีอ่างดอกเฮ้ย ยายทำอะไรจ๊ะ
ยายทำอะไร
ยายอาบน้ำยายอาบน้ำเฮ้ยมีห้องนึงด้วยเนี่ย
โอ้ยให้ห้องนี้เป็นห้องแขกละกัน
เฮ้ยสรุปบ้านนี้เขามีกี่ห้องเนี่ย 1 2 3 4 5 ห้องเยอะบ้านกว้างเวอร์วังมากยกให้เป็นบ้านในฝันเลย
นี่บ้านหลังใหญ่นี่มันเลิศมากเลยนะ
แน่นอนบ้านแปลงมุมพื้นที่ข้างนอกกว้างมากแม่จะเปลี่ยนจากตรงเนี้ยไปปลูกผักก็ได้หรือว่าซาร่าจะเปลี่ยนจากตรงเนี้ยไปทำบ่อปลาคาร์ฟก็ได้คือได้หมดหรือตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นมุมชิงช้าก็ได้เนี่ยตรงเนี้ย เราไปดูคลับเฮาส์กันดีกว่าตรงเนี้ยใกล้นิดเดียวเดินไปได้ และนี่คือคลับเฮาส์ของที่นี่นะคะดีไซน์เก๋มาก
สวยมากน่ามานั่งชิลๆเนี่ย
ดูสระว่ายน้ำด้วยกระเบื้องสีม่วงสวยมากไม่เคยเห็นที่ไหนเลยอะซาร่า
ห้องอะไรอะไปดู
ไหนไป
อีกห้องนึงอีกห้องนึงตรงนู้น
ไหน
ที่นี่เงียบดีเนอะถ้าเราแบบเบื่อบ้านแล้วเราก็มาแบบย้ายที่ทำงานตรงนี้แล้วแบบตรงนี้คือแบบถ่ายรูปสวยด้วยนะมุมเนี้ยเอาไว้ทำ vlog ก็ได้ทำงาน
เซลฟี่เลย
และนี่คือฟิตเนสของเรานะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างใหม่หมดเลยเห็นไหม แล้วเราสามารถออกกำลังกายด้วยแล้วก็ดูวิวข้างนอกไปด้วยไปพร้อมๆกันได้นะคะคือโครงการบ้านแสนสิริเนี่ยบ้านสวยคลับเฮาส์ก็ดีมีอะไรให้ทำเยอะแยะไปหมดเลย สวย เอ้า เมื่อกี้เป็นแค่ฝันเหรอเนี่ย
อยากได้บ้านแบบเมื่อกี้อะสวยมากเลยอะ
แต่ว่ามันไม่ใช่ฝันจ้ะ มันมีอยู่จริง
อยากได้บ้านใหม่ขึ้นมาจริงๆแล้ว
ตอนนี้แสนสิริเขามีแคมเปญบ้านใหม่ของเรานะคะ มีทั้งบ้านแล้วก็ทาวน์โฮมจัดมาสวยๆทั้งนั้น มีทั้งหมดกว่า 44 โครงการทั่วประเทศนะคะ ใครที่สนใจก็เข้าไปดูกันได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 ธันวาคมนี้นะคะ
ใครสนใจนะคะโทรไปที่ 1685ได้เลยค่ะ
จะรออะไรไปเถอะลูก
ซื้อเลย
ซื้อเลย ซื้อเลย ซื้อเลย
ไปไปไป